โอเค หลังจากนี้ เรามาปริ้นกันเลยนะครับ ตัว prototype ตัวแรก ผม จะไปที่ปริ้นนะ โอเค เครื่องของผมโหลดแล้วนะ เป็นตัวเกียร์ RS 80 นัด2นะครับ แล้วก็ Mushroom 2 นะครับ Mushroom 2 ก่อนเลย Print โอเค มันจะขึ้นหน้าจอว่าเครื่องปริ้นของผมจะใช้เวลาปริ้นประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ บางทีอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ filament use ใช้ประมาณ 4 เมตรเลยนะ filament ของผม calibrate ไหม ไม่ต้อง calibrate นะ เพราะผม leveling ไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยาก calibrate เพราะว่าไม่ได้ใช้ปรินเตอร์มานาน เพื่อนๆ ก็กด on แล้วก็ calibrate นะครับ แต่ผมกด off ก่อน หลังจากนั้นเพราะว่าผมไม่อยากเสียเวลาเนาะ แล้วผมก็ไปที่ confirm confirm เลย โอเค เครื่องเริ่มทำงานแล้ว สิ่งที่ต้องคอยระวังนิดนึงเวลาตอนที่ปริ้นก็คือพยายามระวัง filament นะ ว่า มันจะไม่ตึงเกินไป จนแบบว่ามันจะขาดออกไปได้นะ โอเค และนี่ก็เป็นการอัปเดตนะพอเครื่องจูนติดแล้ว เดี๋ยว มันกำลังปริ้นงานอยู่เนาะสำหรับใครที่อยากจะปรับเนาะปรับให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นหน่อย หรือ nozzle temp มันเพิ่มขึ้นหน่อยก็ไปปรับกันเอานะ แต่ในตอนนี้เนี่ย จากการที่ผมเห็นดูสังเกตสภาพชิ้นงานนะ รู้สึกว่ามันก็ปริ้นได้ดีไม่มีปัญหา ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปปรับอะไรมากขึ้นนะ สังเกตดูก่อน รอบๆ layer ของมันด้วยนะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ผมอยากจะเพิ่ม speed ของมันหน่อย สักเล็กน้อยก็ ทำได้เช่นกัน เป็นว่าเพิ่มสัก 110 ดูก่อน โอเค ระหว่างนี้เพื่อนๆว่างอยู่ เพื่อนก็ ลองไปหาอะไรทำก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน อีก1 ชั่วโมงหน้า <laughs> หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะ จากนี้ไปมันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมากนะครับ เพราะว่าผมเซตพารามิเตอร์มาค่อนข้างดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันปริ้นแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่ค่อยติดอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็พยายามลองลด speed ดูนะครับ แล้วก็เพิ่ม temp ของ nozzle นะครับ ควบคู่กันไป ลองเล่นอยู่ 2 พารามิเตอร์นี้เป็นหลักๆนะ ส่วนตัว bed เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่ามันแห้งแล้วมันหลุดออกไปจากพื้นอะไรพวกนี้ หรือเพื่อนคิดว่าเพื่อนๆใช้เวลาปริ้นนานมากเกินไปแล้ว นะ มันเริ่มจะงอหลุดออกมาจากฐานแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็เพิ่มอุณหภูมิ bed ให้มันหน่อยละกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนที่ตัวเครื่องปริ้นชิ้นงานเสร็จแล้วนะ หรือใกล้ๆเสร็จแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้นะครับ ชิ้นงานปรินเตอร์ของผมเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเร่ง speed นิดนึง ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะว่าชิ้นงานของผมจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ชิ้นงานของผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ค่อนข้างตื่นเต้นมากเลย ก็ เรามาดูกัน เวลาปริ้นเนี่ยก็มันก็มีค่อนข้างมีอุปสรรคเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแทรกแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่างแรกที่ผมต้องตรวจสอบก่อนเนาะ เพราะว่า ชิ้นงานตัวนี้ เสร็จแล้ว โอเค กด confirm เนาะ ถามว่า print filament ตัวนี้ของ Adra print ได้ดีไหม ก็ quality ผมว่า โอเค นะ แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันได้ดีขึ้น กว่าของ filament เดิมก็คือมันปริ้นได้เร็วขึ้นกับเครื่องปริ้นตัวนี้เนาะ จริงๆควรจะหาฟุตเหล็กมาแกะออกเนาะ แต่ว่าผม หาฟุตเหล็กไม่เจอก็เดี๋ยวขอใช้คัตเตอร์ก่อนละกันนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้คัตเตอร์หรือของมีคม แทงเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ตัวฐานของมันเนี่ยเป็นรอยขีดข่วนเสียหายได้นะครับ แต่จริงๆฐานตัวนี้เนี่ย รอยขีดข่วนก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้ามันมีปัญหาเยอะมากๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องติด ฟิล์มเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นฟิล์มยืดออกมา โอเค พอดีตัวนี้เนาะยัง ผมต้อง โอเคค่อยๆแกะนะระวังด้วยครับ ค่อยๆมานะครับ อย่าแกะแบบนี้ปั้งออกมาไม่เอานะ เดี๋ยวมันหัวเห็ดมันจะขาดได้นะ ก็ ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนเนาะว่าพอเราปริ้นออกไปเนี่ยคุณภาพของการปริ้นมันเป็นยังไงก็ตามนี้เลย <laughs> ซึ่ง นี่แหละก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของการเลือกเครื่องปริ้นด้วยเนาะและ printing ด้วยว่าชิ้นงาน printing ของคุณพอมา printing แบบนี้แล้วมันจะได้สภาพแบบไหนเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะเวลาข้อระมัดระวังเวลาที่ทุกครั้งที่เวลาปรินเตอร์แล้วก็ชิ้นงานที่มันเป็นชิ้นงานแบบลอยๆแบบอย่างเช่นแบบนี้เนาะตรงบริเวณนี้พอมันไม่มี support รองรับเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพปรินเตอร์เนี่ยมันก็เป็นตามที่เห็นแบบนี้เนาะซึ่ง แน่นอนว่าชิ้นงานมันไม่ค่อย perfect เลยถ้าเท่าที่ดู จากที่ปริ้นนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่าถ้า ปริ้นเล่นๆไม่ได้คิดมากจริงจังอะไรพวกนี้ผมว่าก็โอเคแต่มีข้อหนึ่งที่อยากบอกเพื่อนๆคือตัวนี้เนาะจริงๆเห็ดของเราเนี่ยมันจะมีอยู่3หัวเนาะ นี่เนาะก็ 1 1 2 3 4 มี4หัวเนาะ1 2 3แต่ว่าไอตัวเล็กๆของเราเนี่ยมันปริ้นไม่ออกนะครับนั่นหมายความว่า precision ของมันนะครับความแม่นยำของมันเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงเลเวลที่จะปริ้นตัวเล็กๆได้ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องไปปรับที่แบบของตัว Blender ตรงนี้นะให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยก็ไป scale up ตัวชิ้นงานตัวนี้เอานะครับซึ่งตัวนี้ ก็น่าผิดหวังมากนะครับแต่ไม่เป็นไรนี่ก็คือข้อจำกัดของปรินเตอร์นะครับไม่ใช่ว่าทุกปรินเตอร์จะปริ้นได้คุณภาพเท่ากันนะครับกับชิ้นงานที่เดียวกันนะครับ มันมี precision ที่หลากหลายมากนะครับก็พอดูตรงนี้แล้วนะ ผมอาจจะต้อง ตัดแต่งอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะแต่เท่าที่ดูการปริ้นเนาะ นี่เนาะจากที่เราได้ดึง sculpture ของมันเนาะมันก็ได้งอขึ้นออกมาปรินเตอร์ก็ค่อนข้างปริ้นได้ละเอียด ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ไม่แย่สำหรับผมก็ถือว่าไม่แย่ที่มันเพราะว่าไอตัวชิ้นงานนี้ค่อนข้างเป็นชิ้นงานที่ปราบเซียนอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือไอตัวเห็ดเนี่ยมันเล็กมากแล้วมันก็มี detail ที่เยอะกว่าตัวนี้เยอะเลยเพราะตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่กว่าเนาะถ้าพวกเราดูกันดีๆเนาะ ตามนี้นะผมปริ้นแล้วได้ประมาณ36ประมาณนี้นะความกว้างของมันเนี่ยมันนับที่ตรงนี้เนาะความกว้างสุด ของชิ้นงานซึ่งความกว้างสุดของชิ้นงานเนี่ยมันก็คือตรงนี้เนาะ ก็คือตัวหัวเห็ดตรงด้านบนซึ่งมันก็จะมีขนาดประมาณ 4.5 ความสูง36 โอเคหลังจากนี้ผมอาจจะต้องตัดแต่งมันเล็กน้อยนะเพื่อที่จะให้ชิ้นงานออกมาดูดี นะครับเขาเรียกว่าขั้นตอน finishing นะ ก็อาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มเล็กน้อย เช่นคีมตัวนี้เนี่ยมันแถมมาให้แล้วนะครับ เวลาที่เพื่อนๆซื้อปรินเตอร์ ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่ม สิ่งที่อาจจะต้องซื้อเพิ่มก็คือเวอร์เนีย ก็แล้วแต่ใครไม่ได้ใช้เวอร์เนีย ไม่ได้จริงจังมากก็ ใช้เป็นไม้บรรทัดเอาก็ได้เพื่อวัดขนาด ครับ โอเค ผมตัดนิดหนึ่งสาเหตุที่ผมใช้ตัวคีมตัดตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันเข้าไปในร่องที่ลึกกว่าได้ ในขณะที่คัตเตอร์มันไปไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะ โอเค สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ เวลาที่ปริ้นชิ้นงานตัวนี้เนี่ยก็คือ เราจะเห็นว่าหัวเห็ดของเราชิ้นงานตรงนี้นะ มันจะมีความบางมากนะ บางมากกว่าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหนา เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า อย่างที่ผมบอกก็ถือว่าค่อนข้างเป็นชิ้นงานที่ปรับเซียนนะ เพราะว่ามันก็ปริ้นได้ แล้วก็ได้สวยงามด้วย ขนาดที่มันยังบางอยู่นะ อย่างดูตัวนี้นี่บางมากเลย <laughs> ยิ่งหัวตัวนี้ หัวเห็ดตัวนี้ยิ่งบางเลยนะ จะ ปรับ กับหินเจียก่อนละกัน ซึ่งจริงๆใครจะใช้ กระดาษทราย ก็ได้นะ ตัวกระดาษทราย แต่ผมจะใช้หินเจียรอบนึง เพื่อทำให้ชิ้นงานเนี่ย ไอตัวรอย filament layer ต่างๆเนี่ย ค่อนข้างเป็นรอยเดียวกัน หรือว่า smooth นะ ซึ่งถ้าใช้กระดาษทรายบางที กระดาษไม่มีความสามารถพอนะ ตัวนี้จะเป็นผมก็จะไม่ smooth นะ นี่เนาะ layer พลาสติกที่มันเป็น layer เป็นเส้นๆแบบนี้ ผมก็จะใช้หินเจียในการแบบ ทำให้มันดู smooth ขึ้น งานผมก็จะดู ดีขึ้นมาหน่อย นะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไป ลบคม ผมจะเจียเล็กๆอีกนิดหนึ่ง ตรงช่องที่มันเป็นจุดเล็กๆที่หินเจียผมเข้าไม่ถึง โอเค ต่อไปขั้นสุดท้ายละที่ผมจะใช้ กระดาษทรายนะ ในการ finishing ผิว ทำให้ผิวมันเรียบแล้วก็ดูกลมกลืน ก็จะได้ผลงาน ออกมานะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างตัวอันแรกนะ ดูไม่น่าจะยากเนาะ ก็ ชิ้นงานก็ค่อนข้างโต แต่มันก็มีดีเทลอยู่เหมือนกันที่จะต้องทำการบิดการงอนะปริ้นตัวนี้ก็ค่อนข้างมีความท้าทายอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่ตัวนี้เราปริ้นที่ เวลาที่มันช้ามากผมปรับไปประมาณ 40% เนี่ย มันก็เลยทำให้ ผลงานก็ค่อนข้างออกมาได้ดี ส่วนตัวนี้ผมก็ล่น ระยะเวลาในการปริ้นหน่อยนะครับ ก็ผลงานออกมาได้ น่าพอใจนะครับ ถึงแม้ว่าอีกตัวชิ้นเล็กๆเนี่ย มันปริ้นออกมาไม่ได้ก็ตามนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมก็เข้าใจได้ว่าต่อให้ผมลด speed หรือเพิ่ม temp ของตัว filament เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถปริ้นได้อยู่ดี เพราะมัน precision มันไม่เพียงพอนะครับ ความแม่นยำมันไม่เพียงพอนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ทั้ง ปรินเตอร์ ผมก็จะฝาก ไฟล์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ทั้งสองแบบให้ลองปริ้นกันดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบ Pilot Project ตัวนี้นะครับ แล้วมาดู Pilot Project ตัวถัดไปนะครับ ที่จะปริ้นตัว เกียร์นะครับ ซึ่งตัวนั้นความท้าทายเนี่ยจะไม่ได้ยากเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะมีความท้าทายกว่า ตัวนั้นเนี่ยที่เรียกว่าตัวที่มันท้าทายสุดน่าจะเป็นตัวเกลียวแค่นั้น ที่เหลือเนี่ยมัน ก็ ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากนะครับ เอาละ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย